ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคปัจฉิมบทสงครามสามจักรวรรดิตอนที่ ยี่สิบสี่ กลางเรือนไม้ไผ่บรรยากาศชะงักงันในพริบตา เซียวเหยียนและเหมยตูซ่าต่างตกตะลึงมองผู้อาวุโสใหญ่ที่เพิ่งเปล่งวาจาหน้าตระหนกออกมา ไม่ว่ายามปกติพวกเขาสุขุมเยือกเย็นปานใด แต่ชั่วขณะนี้ล้วนถูกสะเทือนขวัญจนอึ้งงันแล้ว ตั้งครรภ์ เสี่ยวเหยียนมุมปากกระตุกแทบจะกระโดดหยงทันที ไหนเลยประจวบเหมาะปานนี้เรา เหมยตูซ่าเองก็ไม่ต่างจากเสี่ยวเหยียนตกตะลึงค้างไปเลย ปกตินางจะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้แบบแยบยลแต่ตอนนี้ความเยือกเย็นของนางหายไปจนหมด นางเป็นคนที่ฆ่าศัตรูโดยไม่กระพริบตาแม้แต่นิดหนึ่ง แต่พอนางรู้ว่าตอนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่กลับไม่ต่างจากเด็กสาวทั่วไปที่ตกตะลึง เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังจะเป็นแม่คน เอ่อ ผู้อาวุโสใหญ่ใช่จับสัมผัสคาดเคลื่อนหรือไม่ คือห่างจากเหตุการณ์ใต้บาดาลคราวก่อนเป็นเวลาปีเศษแล้วนะ เท่าที่ข้ารู้การตั้งครรภ์ไม่นานขนาดนั้นกระมัง เสี่ยวเหยียนได้สติขึ้นมาก็เอ่ยถามไป นาคากับเผ่ามนุษย์ไม่เหมือนกัน นำซ้ำร่างวิวัฒนาการของหัวหน้าเผ่ายังเป็นนาคากืนฟ้า สัตว์วิเศษบรรพกาลยอมต้องผิดแผกจากผู้อื่น ตั้งครรภ์หนึ่งปีถึงหลายปีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ผู้อาวุโสใหญ่อธิบายเพิ่มเติม ได้ยินคำพูดยืนยันแบบนี้ เหงื่อก็ไหลเต็มใบหน้าเสี่ยวเหยียนถึงขนาดที่ว่าตกตะลึงอีกรอบ ผู้อาวุโสใหญ่ พวกท่านคงจับสัมผัสผิดพลาดกระมังฉะไหนเรื่องนี้ แม้แต่ข้ายังไม่รู้เลย เหมยตูซ่าหลังจากหายตื่นตะลึงแล้ว ก็เอ่ยถามขึ้นมา เพราะตัวนางยังไม่รู้เลยว่าตั้งท้อง สัญญาณชีพนั้นอ่อนมาก หากมิได้ตรวจสอบด้วยสายตาลับเฉพาะ ยากจะจับสัมผัสได้ เจ้าไม่รู้ตัวก็ไม่แปลก ผู้อาวุโสอธิบายต่อว่า แต่ว่า สัญญาณชีพนี้ใช่เป็นการตั้งครรภ์หรือไม่ ยังต้องรอตรวจสอบให้แน่ชัด หากเป็นการตั้งครรภ์จริง เช่นนั้นเผ่านาคาก็จะมีผู้สืบทอดสายโลหิต เหมยตูซ่าปรากฏขึ้นอีกคน นี่ถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งยวดของเผ่านาคาเรา ได้ยินว่าผู้โสใหญ่เองก็ไม่แน่ใจ เหมยตูซ่ากับเซียวเหยียนก็ค่อยสบายใจขึ้นมา ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ เจ้าก็ต้องจำไว้ ต่อไประมัดระวังตัวเป็นพิเศษ รออีกระยะหนึ่ง ก็จะรู้ชัดว่าในกายเจ้าคืออะไรกันแน่ ระยะหนึ่งที่ว่านานเท่าไหร่ เซียวเหยียนถามขึ้นมา นาคาต่างจากมนุษย์ โดยเฉพาะสายเลือดเหมยตูซ่า หากตั้งครรภ์จริง เวลาต้องไม่สั้นแน่นอน สามปีห้าปีคือเรื่องปกติ พอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนี้ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นมา อย่างน้อยก็ไม่ใช่ภายใน สองสาม เดือนนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาคงต้องกระโดดกำแพงเมืองหนีไปแน่ เนื่องจากว่าเขายังไม่ได้เตรียมใจ เตรียมตัวจะเป็นพ่อคนเลย แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญใหญ่หลวงของเผ่านาคาเราสายเลือดโลหิตเหมยตูซ่าแข็งแกร่งเป็นพิเศษดังนั้นขณะทารกยังอยู่ในครรภ์จำเป็นต้องบำรุงด้วยยาดีโอสถวิเศษนับไม่ถ้วนเช่นนี้แล้วภายหน้าเมื่อทารกคลอดออกมาพละกำลังจะทวีความแกร่งกล้าพลังแฝงก็จะน่ากลัวถึงขีดสุดตามไป ตามศาสตร์ลับเฉพาะของเผ่านาคาการบำรุงทารกเหมยตูซ่าแบ่งออกเป็นต้นกลางสูงสามระดับชั้นทารกที่ผ่านการบำรุงด้วยศาสตร์ลับ สามระดับชั้น พลังแฝงจะแตกต่างกันออกไปทารกที่บำรุงด้วยศาสตร์ลับเฉพาะระดับต้นภายหน้าหากไม่ประสบจังหวะและโอกาสเหมาะก็จะจอดนิ่งอยู่ที่ระดับจักรพรรดิหากบำรุงด้วยศาสตร์ลับเฉพาะระดับกลางสามารถบรรลุถึงระดับบรรพบุรุษส่วนระดับสูงกลับจะแกร่งกล้ายิ่งขึ้นพอได้ฟังผู้อาวุโสใหญ่กล่าวเกี่ยวกับศาสตร์ลับเสี่ยวเหยียนก็เอ่ยถามขึ้นมาว่า แล้วเหมยตูซ่าใช้ศาสตร์ลับระดับใดระดับกลางแต่ถ้าสบจังหวะและพรสวรรค์อาจก้าวไกลกว่านั้นแน่นอนระหว่างนั้นจำเป็นต้องทุ่มเทความพยายามมากกว่าทารกที่ได้รับการบำรุงระดับสูงหลายเท่ากระทั่งนางยังได้แค่ระดับกลางเสี่ยวเหยียนอดอุทานตื่นตระหนกไม่ได้เนื่องจากพลังฝีมือเหมยตูซ่าทั่วภูมิภาคพายัพก็นับว่าไม่อ่อนด้อยแล้วศาสตร์ลับชนิดนี้มีเงื่อนไขค่อนข้างโหดร้ายตอนนั้นใช้ระดับกลางแก่นางทางเผ่ายังเสียทรัพย์ไปไม่น้อยกว่าจะเชิญนักปรุงโอสถระดับสูงมาได้หนึ่งคน ศาสตร์ลับระดับต้นเพียงโอสถทั่วไปที่อุดมด้วยพลังงานก็ใช้ได้แล้วศาสตร์ลับระดับกลางต้องใช้โอสถผักไขกระดูกนาคา โอสถระดับหกเป็นตัวกระตุ้นส่วนศาสตร์ลับระดับสูงต้องใช้โอสถวิญญาณสวรรค์ประสานโลหิตโอสถระดับเจ็ดที่ปรุงยากอย่างยิ่งมากระตุ้นพลังแฝงของทารกเหมยตูซ่าผลสำเร็จในวันหน้าจะบรรลุถึงขั้นน่าสะพรึงกลัวแต่โอสถชนิดนี้มิใช่ปรุงได้โดยง่ายนำซ้ำเป็นเพราะมีสรรพคุณเทียบฟ้าขณะที่ปรุงสำเร็จยังมีข้อโอสถติดพ่วงมาด้วยหากพังพลาดเพียงนิดผลก็คือโอสถวินาศคนวิบัติหลายปีมานี้เผ่านาคาเรายังไม่เคยปรากฏสายโลหิตเหมยตูซ่าที่รับการบำรุงด้วยศาสตร์ลับระดับสูงแม้แต่คนเดียวเสี่ยวเหยียนฟังผู้อาวุโสใหญ่ขยายความตัวเขาเองก็อัศจรรย์ใจขึ้นมากับความสามารถพิเศษของชนเผ่านี้ที่มีแม้กระทั่งศาสตร์ลับในการยกระดับทารกให้มีความแข็งแกร่งตั้งแต่อยู่ในครรภ์ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเหมยตูซ่าทุกรุ่นถึงได้แข็งแกร่งมากนักก็เป็นเพราะได้รับโอสถวิเศษบำรุงตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วเสี่ยวเหยียนถามขึ้นมาว่าแต่เรื่องนี้เกรงว่าอาจเป็นความเข้าใจผิดเหมยตูซ่าเคยหลอมประสานกับจิตวิญญาณของนาคากืนฟ้าไม่แน่ว่าสัญญาณชีพที่อ่อนมากสายนั้นอาจเป็นนาคากืนฟ้า นี่ก็เป็นไปได้แต่เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงการสืบเชื้อสายของเผ่านาคาดังนั้นต่อให้มีความเป็นไปได้น้อยมากพวกเราก็ต้องเริ่มต้นใช้ศาสตร์ลับตั้งแต่ตอนนี้ไม่เช่นนั้นล่าช้าไปอาจพลาดโอกาสที่ดีที่สุดได้เซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็หันไปมองเหมยตูซ่าที่ตอนนี้กำลังรูปคำท้องของตัวเองตัวนางก็คงจะงงว่าอยู่ดีๆกลับมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเข้ามาอยู่ในท้องของนางในขณะนั้นใบหน้าของผู้อาวุโสใหญ่ก็อัปรักษ์อย่างยิ่งตัวนางกล่าวว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประมุขเซียวอย่างมากฉะนั้นท่านต้องรับผิดชอบเช่นกันเซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ผงะวูบและคิดในใจว่ายายเฒ่าเหล่านี้เรียกตนมาพบก็คือต้องการให้ตนรับผิดชอบเออผู้อาวุโสต้องการอย่างไรหากเหมยตูซ่าตั้งครรภ์จริงเช่นนั้นเจ้าก็คือบิดาของเด็กคนนั้นดังนั้นเจ้ามีหน้าที่กระทำบางสิ่งเพื่อเขาโดยไม่อาจปฏิเสธความสัมพันธ์นี้ ถ้ากล่าวตามที่ผู้อาวุโสบอกเราหากเรื่องนี้เป็นความจริงเด็กในท้องก็จะมีสายเลือดของเขาอยู่ส่วนหนึ่งและการที่บิดาทำเพื่อบุตรก็เป็นหลักการของฟ้าดินอยู่แล้วแล้วความหมายของผู้อาวุโสใหญ่คือ เรื่องระหว่างเจ้ากับเหมยตูซ่าพวกเราใหญ่เท่าก็ไม่คิดสอดมือแต่เด็กคนนี้เจ้าต้องให้ความเอาใจใส่เผ่านาคาประสบมหันตภัยคราวนี้ทรัพย์สมบัติสูญหายไปไม่น้อยดังนั้นศาสตร์ลับสามระดับนั้นจึงทำได้แค่ระดับต่ำเท่านั้นพอกล่าวถึงตรงนี้ ผู้อาวุโสใหญ่ก็ส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้กับเซียวเหยียนแต่ด้วยฐานะและพลังฝีมือของประมุขเซียวคงไม่อยากให้สายโลหิตของตนเองได้รับสิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานกับมังพอได้ฟังแบบนั้นเซียวเหยียนก็แจ่มแจ้งขึ้นมากระจ่างตาเลยว่าตอนนี้เขากำลังถูกกรรโชกทรัพย์ในเมื่อประมุขเซียวเหยียนเข้าใจดีแล้วเช่นนั้นข้าจะไม่พูดมากอีกฟังว่าเจ้าเป็นนักปรุงโอสถระดับหกคนหนึ่งเนื่องจากพวกนางพอรู้ข่าวเกี่ยวกับเซียวเหยียนมาบ้างพอรู้ว่าเซียวเหยียนเป็นนักปรุงโอสถระดับหกดวงตาพวกนางก็เป็นประกายเซียวเหยียนตอบเพียงว่าใช่เรื่องเหล่านี้คงเป็นเหมยตูซ่าที่บอกกล่าวแก่พวกนาง เช่นนั้นไม่ทราบว่าประมุขเซียวจะช่วยปรุงโอสถ ผักไขกระดูกนาคาให้กับเหมยตูซ่ารุ่นถัดไปคนนี้ได้หรือไม่พอได้ฟังแบบนั้นถึงแม้ว่าเซียวเหยียนจะสันนิษฐานเอาไว้แล้วแต่พอได้ยินกับปากก็รู้สึกปวดกระบาลขึ้นมา ผู้อาวุโสใหญ่เรื่องนี้ยังไม่แน่ชัดกับวุ่นวายเอิกกระเริกเช่นนี้ออกจะไม่เหมาะกับมังอีกอย่างก็แค่โอสถผักไขกระดูกนาคาเม็ดเดียวด้วยพลังฝีมือของเราราชินีตอนนี้ใครจะเชื้อเชิญนักปรุงโอสถระดับหกคนหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากอันใด ซ่อนเลือนก่อนฝนมาเรื่องนี้สำคัญยิ่งมิอาจนิ่งนอนใจหากเป็นจริงขึ้นมาแล้วพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปเช่นนั้นผลสุดท้ายผู้ใดจะรับผิดชอบผู้อาวุโสใหญ่กล่าวมา วาจากล่าวถึงตรงนี้สายตาผู้อาวุโสใหญ่จับนิ่งที่เสี่ยวเหยียน ไม่ทราบประมุขเสี่ยวมีความเห็นเช่นไรพอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็คุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วสุดท้ายก็ส่ายหน้าทำให้ปฏิกิริยาของแม่เฒ่าทั้งหลายและเหมยตูซ่าเปลี่ยนไปโดยทันทีแววตาของเหมยตูซ่าเริ่มมีความเย็นชามากยิ่งขึ้น โอสถผักไขกระดูกนาคาแม้เป็นโอสถระดับหกแต่เทียบแล้วระดับชั้นยังต่ำเกินไปข้าคิดว่าโอสถวิญญาณสวรรค์ประสานโลหิตน่าจะไม่เลวพวกท่านคิดว่าอย่างไรเสี่ยวเหยียนพูดจบคำก็เงยหน้าขึ้นมาหลังจากนั้นก็เห็นใบหน้าของทุกคนที่อยู่ที่นี่ตกตะลึงอย่างไรไม่ได้หรือ ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ได้ได้แน่นอนพอฟังผู้โสใหญ่ก็ดีใจเป็นอย่างมากนางนึกไม่ถึงว่าเสี่ยวเหยียนจะลงทุนถึงขนาดหลอมสร้างโอสถวิญญาณประสานโลหิตระดับที่สูงปานนี้ในฐานะผู้อาวุโสใหญ่นางย่อมทราบดีถึงระดับความเสี่ยงในการหลอมสร้างโอสถชนิดนี้ออกมาโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพราะหลังจากนี้มันก็จะมีพูดคุยกันอีกนิดหน่อยนับไม่นิดหรอกอีกสักพักเลยแหละนะครับก็จะเป็นบทการพูดคุยเหมือนกับเวลาเราไปหาพ่อแม่ภรรยาอะไรประมาณนี้แหละอาการประมาณนี้เลยนะครับพอไปเจอหน้าครั้งแรกก็จะมีการพูดคุยสารทุกข์ถูกดิบมากพูดคุยว่าทำอะไรมากประมาณนี้นะครับโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าผมครับ